ความเสี่ยงถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องความเสี่ยงในการเทรด การซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงิน เช่น คริปโต หุ้น Forex หรือสินทรัพย์อื่น ๆ การเทรดฟังดูเหมือนง่าย ๆ แต่ความจริงแล้วความเสี่ยงคือสูงมาก เพราะราคาผันผวนตามปัจจัยต่างๆ เช่น ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวการเมือง ข่าวสงคราม ความเสี่ยงที่สำคัญจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อค่ะ 1. ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาตลาด ราคาเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วทำให้เราขาดทุนได้ในเวลาอันสั้นค่ะ 2. ความเสี่ยงในการใช้อารมณ์ เทรดเดอร์หลายท่านแพ้เพราะความโลภ กลัวมากเกินไปจนทำให้ตัดสินใจผิดพลาด และ 3. ความเสี่ยงจากการขาดความรู้และประสบการณ์ ถ้าไม่เข้าใจในระบบหรือวิเคราะห์กราฟไม่เป็น ก็มีโอกาสขาดทุนสูง ดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเทรดเราควรมีความรู้ วางแผนในเรื่องการเงิน และที่สำคัญต้องบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบ เช่น การ stop loss หรือ SL ขาดทุนที่เราสามารถเสียได้ สุดท้ายแล้วการเทรดไม่ใช่การพนัน แต่ก็ไม่ใช่ทางลัดที่รวยเร็ว ต้องมีวินัย และก็ต้องมีความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ